สวัสดีครับ ประยุทธ ศิริกุล ชื่อเล่นพี่ตั้มนะครับ เป็นนิสิตเก่ารุ่นที่หนึ่ง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ตอนนี้นะครับพี่ดำรงตำแหน่งในเป็นการเป็นผู้ถวายงาน แล้วก็พัฒนาช่างฝีมือส่วนพระองค์ สถาบันสิริวัณณวรี Atelier and Academy ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับ ปัจจุบันนี้นะครับกำลังนอกจากทำงานด้วยก็กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกที่สาขาการออกแบบคณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ พวกพี่นะครับเป็นรุ่นที่หนึ่งใช่ไหมครับ ในตอนนั้นเราเป็นโครงการจัดตั้งคณะศิลปกรรมศาสตร์ แล้วก็สถาปัตยกรรมศาสตร์ ฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่ดีมากที่ตัวรุ่นพวกพี่เองได้เรียนทั้งทั้งในด้านของศิลปะและก็ในในด้านการออกแบบของสถาปัตย์นะครับ เพราะว่าการเรียนแบบนี้ครับรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในปัจจุบันมาก การเรียนทั้งสองฝั่งทำให้เรารู้รู้ทั้งวิธีการออกแบบ วิธีการดีไซน์ วิธีการคิด รู้ถึง skill ในการแสดง แล้วก็มันทำให้เราสามารถนำทั้งสองวิชาเนี่ยครับมาสามารถมา merge รวมกันเป็นตัวตนของเราได้ ซึ่งมันสามารถใช้ในชีวิตการทำงาน แล้วก็ชีวิต ความเป็นอยู่ในวิธีคิดต่างๆในการทำงานครับ สำหรับตัวอาจารย์ผู้สอนในยุคแรกเริ่มนะครับ สมัยที่พี่เรียนเนี่ยก็เป็นยุคที่เรารู้สึกว่าเราเราผูกพันกันมากจนถึงปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ รุ่นน้องต่างๆที่ที่ต่อลงไปจากรุ่นของพี่ๆนะครับ เรามีความเป็นพี่เป็นพี่พี่เป็นน้องแล้วก็มีความช่วยเหลือกันมาก อาจารย์ถ่ายทอดวิชา แล้วก็ถ่ายทอดวิธีคิดต่างๆ ถ่ายทอดวิธีการทำงานทำให้เรา เป็นเหมือน ดี เอ็น เอ ที่มันฝังอยู่อยู่ในตัวเราที่ ที่อื่นไม่สามารถให้เราได้ครับ ก็อยากจะขอฝากถึงน้องๆนิสิตรุ่นปัจจุบันนะครับ ก็อยากจะบอกน้องๆว่าจงจริงใจจงพยายามจนเหน็ดเหนื่อยให้มากพอที่จะค้นหาตัวเองให้พบอะครับ อ่ามันช่วงแรกอาจจะพยายามหน่อย มันจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย เพื่อที่จะค้นหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราถนัดอะไร เรารักอะไร เราชอบอะไร แล้วที่ทางของเราจริงๆนั้นน่ะเราควรจะยืนอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ ถ้าเราหาเจอแล้วเมื่อไหร่เนี่ยพี่คิดว่า เราอะจะก้าวข้ามไปสู่อีกขั้นหนึ่งก็คือเรื่องของการหาพื้นที่ให้กับตนเองครับเราอย่ามัวรอโอกาสจงสร้างพื้นที่นั้นขึ้นมาแล้วก็ ทำให้มันประสบความสำเร็จเพราะพื้นที่ที่เราสร้างขึ้นมามันก็คืออาณาจักรของเราเป็นโลกของเราจงใช้ความเป็นตัวเองเพื่อสร้างมันขึ้นมาอย่ามัวไปเล่นมัวไปเล่นเก้าอี้ดนตรี แล้วก็แย่งพื้นที่อันมีจำกัดนะครับมันจะเสียเวลาคณะศิลปกรรมนะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในจุดเริ่มต้นที่ดีมันก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีด้วยเช่นกันครับก็ขอฝากไว้ให้น้องๆประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากนะครับ